ญี่ปุ่นชมสุภโชคใช้โอกาสได้คุ้มค่าอีกแล้วต่อบอลกับเพื่อนไหลลื่นแถมส่งให้เพื่อนทำประตูซัปโปโรกดจูบิโล สี่ศูนย์ เปโตวิชปลื้มฟอร์มผู้เล่นมากโอกาสรอดตกชั้นตอนนี้ค่อนข้างสูงจริงๆสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของรายการในวันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีกันก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีปัญหาทางด้านสายตานะครับไม่ว่าจะเป็นตาไม่สู้แสงตาผ้ามัวมองไม่ชัดต้อลมต้อกระจกต้อเนื้อต้อหินจอภาพประสาทตาเสื่อมหรือคนที่เล่นโทรศัพท์มือถือแล้วก็อยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยสายตาอาจจะมีการล้าได้นะครับอาหารเสริมดีสตาร์ช่วยได้นะครับสามารถรับประทานได้ทุกวันวันละสองแคปซูลก่อนนอนหรือเวลาที่สะดวกนะครับโปรโมชั่นตลอดเดือนกันยายนซื้อหนึ่งกล่องหกร้อยบาทซื้อสองกล่องราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทแถมฟรีหนึ่งกล่องโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่กล่องในราคา สองพันสี่ร้อย บาทแถมฟรีดีสตาร์สองกล่องและแถมฟรีอาหารเสริมเคลุกดีสำหรับสุภาพบุรุษฟรีหนึ่งกระปุกบรรจุยี่สิบห้าแคปซูลมูลค่าหกร้อยห้าสิบบาทฟรีนะครับโปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้นะครับแล้วก็สั่งซื้อที่ call center เพชรอดิศรนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หรือทาง ไลน์ แอด พี เอ เอส หนึ่ง แปด รวมไปถึงนะครับใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์และสะดวกแถมอร่อยอันนี้เลยครับตอบโจทย์อย่างมากเกรนเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่มห้ากรัมเจ็ดสิบแคลเท่านั้นนะครับมีสองรสชาติให้เลือกทานนะครับไม่ว่าจะเป็นรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพจัดเต็มทั้งประโยชน์และ choc chip เต็มๆและรส cookie and cream รสนี้บอกเลยหอมอร่อย white choc สุดโดนนะครับในราคาเพียงแค่สิบสองบาทเท่านั้นต้องรีบไปหาซื้อกินแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับนอกจากนี้พิเศษสุดๆนะครับยังมีของพรีเมียมคอลเลกชันใหม่เป็นหมอนรองคอพี่กล้องและแก้วน้องสุดคิ้วรับฟรีไปเลยนะครับเพียงซื้อสินค้าเกรนเน่ครบสามร้อยบาทสามารถรวมใบเสร็จ เซเว่น อีเลฟเว่น ออนไลน์หรือ เซเว่น เดลิเวอรี่ มาแลกได้ทางเพจเกรนเน่เลยนะครับอุดหนุนกันได้ช่วงนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของฟุตบอลเจลีกมาเก็บตกหลังเกมที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับต้นสกัดของน้องเช็คสุภโชคเปิดบ้านรับการมาเยือนของจูบิโลอิวาตะซึ่งเกมนี้สำคัญสำหรับซัปโปโรนะครับหลังจากเกมก่อนหน้าเนี่ยเอาชนะเซเรโซมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งสุภโชคลงไปในช่วงท้ายเกมแล้วก็ทำแอสซิสต์ได้นะครับแล้วก็เป็นสามแต้มสำคัญของซัปโปโรซึ่งถ้าเกิดเกมเจอจูบิโลสามารถเก็บสามแต้มได้อย่างต่อเนื่องโอกาสรอดตกชั้นก็ค่อนข้างสูงนะครับสิบเอ็ดตัวจริงในเกมนี้เนี่ยถึงแม้ว่าสุภโชคในเกมที่ผ่านมาจะลงมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแต่เปโตวิชก็ยังให้เป็นตัวสำรองไปก่อนนะครับก็ยังคงใช้สิบผู้เล่นตัวจริงชุดเดิมๆเป็นหลักนะครับมีซูเกโนะมีทางฝั่งของฟุกุโมริโอคามุระนะครับโคไมอิทาคามิเนะแนวรุกก็เป็นกาเบรียลชาเบีย คาเนโกะแล้วก็ชินโซโคโรกินะครับส่วนจูบิโลอิวาตะก็นำมาโดยเอนโดแล้วก็เคนยูซูกิโมโตะนะครับซึ่งเกมนี้พูดตามตรงว่าเป็นเกมที่ซัปโปโรเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแท็กติกที่เปโตรวิชวางเอาไว้เนี่ยทำได้ดีจริงๆครับนักเตะตอบสนองแล้วก็เล่นได้อย่างสุดยอดนะครับทั้งจังหวะการ press ไปเอาบอลจังหวะการยิงประตูแล้วก็จูบิโลมาด้วยฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่อย่างมากแล้วก็มีสิทธิ์จะตกชั้นสูงนะครับสี่ประตูที่ซัปโปโรทำได้เนี่ยลูกแรกโหต้องชมนะครับซ้ายปีศาจแห่งฮอกไกโดกลับมาแล้วครับอากิโตะฟุกุมุริปั่นฟรีคิกเข้าไปงามหยดลูกที่สองก็ทำชิ่งกันดีครับชินโซโคโรกิจ่ายให้คาเนโกะปาดมาแล้วก็เป็นกาเบรียลชาเบียยิงเข้าไปสองต่อศูนย์นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยโอ้พอสองต่อศูนย์แล้วก็ฟอร์มแบบนี้ของซัปโปโรเนี่ยผมก็นึกว่าสุภโชคน่าจะได้ลงเล่นมากขึ้นมากกว่าสิบนาทีนะครับแต่ปรากฏว่าเล่นไปเล่นมาเข้าสู่ครึ่งหลังเปโตรวิชเปลี่ยนตัวค่อนข้างช้านะครับเปลี่ยนตัวคนแรกเนี่ยเร็วส่งคิมลงมาแทนที่ของชินโซโคโรกิที่สภาพร่างกายไม่เต็มร้อยอันนี้เข้าใจได้เพราะชินโซอายุเยอะแล้วและเปลี่ยนตัวอีกทีเนี่ยฟูไกนะครับลงมานาทีที่เจ็ดสิบห้าเกมนี้สำรองตัวลุกเพียบแต่เปโตรวิชเลือกจะใช้งานตัวลุกในช่วงห้านาทีสุดท้ายนะครับเล่นไปเล่นมาปุ๊บเนี่ยจูบิโร่เหลือสิบคนแต่เปโตรวิชก็ยังไม่เปลี่ยนตัวและประกอบกับว่าบรรดานักเตะตัวหลักๆเล่นไปเล่นมายิงไม่ค่อยเข้าแล้วก็เปลี่ยนสุภโชคสารชาติลงมาในช่วงห้านาทีสุดท้ายครับส่งลงมาพร้อมกับโอกาชิวะแล้วก็ทางฝั่งของอาราโนะ ในส่วนของสุภโชคลงมาน้องเช็คทำได้ดีอย่างมากนะครับญี่ปุ่นชื่นชมเลยว่าเป็นนักเตะที่ลงมาและใช้โอกาสได้คุ้มค่าอีกหนึ่งครั้งนะครับลงมาเนี่ยสามารถจ่ายบอลเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีนะครับสุภโชคลงมาเนี่ยเขาเล่นสามประสานนะครับกับลูคัสเฟอร์นันเดสแล้วก็ทางฝั่งของทาคามิเนะเห็นได้ชัดจังหวะต่อบอลกล้าเล่นมากขึ้นมีจังหวะตอกส้นมีจังหวะล็อกมีจังหวะเล่นทำชิ่ง หนึ่งสอง แล้วก็ลูกที่สามเนี่ยที่มาก็เริ่มมาจากสุภโชคสารชาตินะครับที่จ่ายบอลทะลุช่องให้ทาคามิเนะหลุดเข้าไปเรียกได้ว่าตอนแรกจะเปิดแต่บอลเนี่ยมันไปฉลับผู้เล่นจูบิโร่คำเข้าประตูไปแต่ลูกเนี้ยเขาให้เป็นทาคามิเนะ ยิงประตูนะครับแต่สุภโชคไม่รู้ว่าได้แอสซิสต์หรือเปล่านะแต่ก็อยากให้ได้เหมือนกันแต่คือบอลเนี่ยมันฉลับผู้เล่นจูบิโร่ไงอาจจะนับเป็น play ใหม่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าได้ก็เป็นแอสซิสต์ที่สามแต่ถ้าไม่ได้สุภโชคก็มีส่วนร่วมกับประตูของซัปโปโรซึ่งเป็นลูกที่สามพอ สามศูนย์ ปุ๊บเนี่ยซัปโปโรก็มาบวกลูกที่สี่จากโอกาชิวะ สี่ต่อศูนย์นะครับ ซึ่งสุภโชคในเกมนี้ลงเล่นไปเนี่ยประมาณช่วงเวลาปกติสี่นาทีแล้วก็ ลงเล่นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บอีกหกก็ประมาณสิบนาทีก็ถือว่าทำได้ดีนะครับทั้งจังหวะการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมและดูให้ชัดว่าเขาเนี่ยมีความกระหายที่อยากจะเล่นบอลมากจังหวะสปรินต์จังหวะการจ่ายบอลมีหลายจังหวะที่สุภโชคสปรินต์ไปแต่เสียดายเพื่อน จ่ายให้ไม่ได้ก็เลยไม่ได้โอกาสยิงแต่โดยรวมแล้วสุภโชคดูดีนะครับสถิติของสุภโชคนะครับจากทางเจลีกเลยนะลงไปสี่นาทีเขาให้เป็นหนึ่งแอสซิสต์นะผ่านบอลทั้งหมดสิบสองครั้งผ่านบอลสำเร็จสิบสองครั้งเรียกได้ว่าสุภโชคจ่ายบอล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เสียเลยนะครับวิ่งเข้าพื้นที่สุดท้ายสองครั้งวิ่งระยะทาง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนี่ไม่กี่นาทีวิ่งไปกิโลกว่าแล้วแล้วก็สปรินต์ไปสองครั้งหลังจบเกมแฟนบอลญี่ปุ่นชื่นชมนักเตะซัปโปโรหลายๆคนฟอร์มดีนะครับฟูกุมุริกาเบลชาเบียแล้วก็หลายๆคนแล้วก็ชื่นชมว่าสุภโชคสารชาติลงมาก็ยังคงทำได้ดีนะครับโดยเฉพาะจังหวะการจ่ายบอลให้ทาคามิเนะไปยิงซึ่งนี่เป็นแอสซิสต์ที่สามของสุภโชคเนี่ยถือว่าสถิติค่าเฉลี่ยลงสนามไปมีส่วนร่วมกับประตูเยอะมากๆนะครับและที่สำคัญเขาบอกว่าสุภโชคพร้อมแล้วที่จะได้ลงเล่นมากกว่านี้เขาชอบเวลาสุภโชคอ่ะเป็นนักเตะที่ให้บอลง่ายแล้วก็จังหวะการเคลื่อนที่อาจจะยังไม่สมบูรณ์ perfect แต่โดยรวมแล้วมีการพัฒนาการที่ดีนะครับก็เป็นข้อดีแต่ก็เชื่อว่าแฟนบอลญี่ปุ่นและแฟนบอลชาวไทยก็อยากเห็นสุภโชคลงมากกว่าห้านาทีหรือสิบนาทีนะครับก็หวังว่าหลังจากนี้จะมีโอกาสมากขึ้นแล้วกันเพราะว่าเห็นได้ชัดลงไปเขาก็สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะให้บอลก็ง่ายเสียบอลยากแล้วก็มีจังหวะจ่ายบอลได้เสียที่โอเคเลยนะครับก็รอดูผมเชื่อว่าเปโตรวิชได้เห็นหลายๆอย่างแล้ว คือตอนนี้อยู่ที่โอกาสจากเปโตรวิชล้วนๆเพราะพี่ทิบอกเองนะครับว่าการฝึกซ้อมทำได้ดีอุ่นเครื่องก็แอสซิสต์ทำอะไรได้เยอะความฟิตก็พร้อมและอยู่ที่ความไว้วางใจว่าเปโตรวิชจะให้เล่นมากกว่านี้หรือเปล่าก็ลุ้นกันในช่วงโค้งสุดท้ายแต่ผมยังเชื่อลึกๆเช่นเดียวกับแฟนบอลซัปโปโรก็เชื่อลึกๆนะครับว่าโอกาสน่าจะมีมากขึ้นกว่านี้ก็อ้อนวอนให้เปโตรวิชให้โอกาสน้องเช็คได้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วกันนะครับแต่ว่าสามแต้มเกมนี้เปโตรวิชพูดหลังจบเกมว่ามีความสุขกับฟอร์มการเล่นของนักเตะหลายๆคนอันนี้ยอมแล้วว่าเป็นวันที่ซัปโปโรเล่นดีมากยิงจริงอ่ะน่ายิงได้สัก หกเจ็ด ลูกอ่ะ เป็นวันที่ pressing แนวรุกมานะครับสิบเอ็ดตัวจริงที่ส่งลงไปก็เล่นดีนะในมุมมองผมนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของแดนกลางเนี่ยโคไมเนี่ยก็เล่นดีทาคามิเนะก็ดีนะครับสำรองที่ลงมาคิมกุนฮีอาจจะต้องปรับแต่ที่ลงไปแล้วเล่นดีก็มีสุภโชคโอกาชิวะโอกาชิวะลงไปก็ยิงประตูได้เลยนะครับเขาก็ปื้นฟอร์มการเล่นนะครับบอกว่าโอกาสรอดตกชั้นก็ยังคงต้องสู้กันอยู่แต่ตอนนี้พอใจกับฟอร์มการเล่นของลูกทีมที่เล่นดีอย่างมากในช่วง สองถึงสาม เกมที่ผ่านมาแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ซัปโปโรดูดีเขาก็คาดหวังว่านักเตะจะรักษาฟอร์มการเล่นและโมเมนตัมที่ดีอย่างนี้ต่อไปให้ได้นะครับสามแต้มในเกมเจอจูบิโร่สำคัญเพราะเป็นการตัดให้จูบิโร่โอกาสตกชั้นค่อนข้างสูงส่วนซัปโปโรขยับมามีสามสิบสี่คะแนนเนี่ยโอกาสรอดสูงมากๆแต่โปรแกรมสองนัดหลังจากนี้ของซัปโปโรค่อนข้างหนักนะครับเกมนัดต่อไปเนี่ยจะบุกไปเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจ่าฝูงในวันอาทิตย์ที่สิบแปดกันยายนเวลาเที่ยงตรงถ่ายทอดสดเหมือนเดิมทาง Facebook สยามสปอร์ตและ YouTube สยามสปอร์ตดูกันได้และต่อเนื่องด้วยไทยดาร์บี้ซัปโปโรเล่นในบ้านเจอฟอนตาเล่นี่คือสองเกมโหดของซัปโปโรอย่างมากนะคือถ้าเกิดมีแต้มได้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดและรอดูแล้วกันแต่ผมเชื่อว่าสองเกมนี้สุภโชคถ้าได้ลงเล่นเนี่ย มันจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ยกระดับเพราะทั้งมารินอสและฟอนตาเล่มันคือสองทีมที่โหดที่สุดของฟุตบอลเจลีกนะตอนนี้เป็นสองทีมที่ลุ้นแชมป์พูดตามตรง ซัปโปโรอาจจะเป็นตัวแปรของสองทีมในการลุ้นแย่งแชมป์เจลีกก็ได้อาจจะทำให้โมเมนตัมของแต่ละทีมเปลี่ยนไปอาจถ้าสมมุติว่าซัปโปโรชนะมารินอสและฟอนตาเล่ชนะเกมและตกค้างได้ฟอนตาเล่จะกลับมาหรือถ้าซัปโปโรโดนมารินอสแล้วไปจัดฟอนตาเล่มารินอสก็จะไปเห็นไหมว่าโมเมนตัมของซัปโปโรสองเกมหลังจากนี้มันส่งผลในการลุ้นแชมป์จริงๆก็อยากเห็นสุภโชคได้ลงมากขึ้นแล้วกันโหผมได้เห็นคำชมจากแฟนบอลญี่ปุ่นเข้าไปดูใน Twitter หรือคอมเมนต์จากแฟนบอลชาวไทยด้วยกันก็โอเคแต่แค่ว่าเสียดายอย่างเดียวที่เปโตรวิชให้โอกาสลงน้อยไปหน่อยเท่านั้นผมเชื่อว่าถ้าเกิดให้โอกาสลงมากกว่านี้ผมว่าน่าจะมีการโชว์ทีเด็ดอะไรก็มากขึ้นได้นะครับแต่ผมก็ยืนยันนะว่าเขาเล่นได้แล้วกับการเล่นเจลีกตอนนี้และเล่นได้มีประสิทธิภาพด้วยกล้าเล่นจังหวะจ่ายบอลทักษะอยู่ที่โอกาสในการลงสนามถ้าได้ลงเยอะขึ้นยิ่งดีเลยสำหรับสุภโชคสารชาติเพื่อนๆใน channel ต้องซุยคิดเห็นยังไงกันบ้างในคลิปนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับเว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ยให้คะแนนสุภโชค หกจุดเจ็ด คะแนนนะครับมองว่าลงมาสร้าง Impact ให้กับเกมซัปโปโรได้แล้วก็มีส่วนร่วมกับประตูที่สามด้วยนะครับเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาพูดกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงส่วนตัวผมชื่นชอบนะได้เห็นนักเตะไทยลงเล่นได้เห็นนักเตะไทยประสบความสำเร็จกับต่างประเทศผมให้กำลังใจพวกเขาเต็มที่อยู่แล้วนะครับยังไงก็ฝากดูกันด้วยนะรวมไปถึงนะครับช่วงท้ายของรายการต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาทางด้านสายตานะครับอาหารเสริมดีสตาร์ช่วยได้นะใครตาไม่สู้แสงมีจุดดำเส้นขาวลอยไปมาตาพร่ามัวมองไม่ชัดต้อลมต้อกระจกต้อหินจอภาพประสาทตาเสื่อมเล่นโทรศัพท์มือถือดูบอลดึกๆหรืออยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยตาอาจจะล้าได้นะครับ อาหารเสริมดีสตาร์ช่วยได้สามารถรับประทานได้ทุกวันวันละสองแคปซูลก่อนนอนหรือเวลาที่สะดวกนะครับโปรโมชั่นตลอดเดือนกันยายนซื้อหนึ่งกล่องหกร้อยบาทซื้อสองกล่องราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทแถมฟรีหนึ่งกล่องโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อสี่กล่องในราคา สองพันสี่ร้อย บาทแถมฟรีดีสตาร์สองกล่องและแถมฟรีอาหารเสริมเคลุกดีนะครับสำหรับสุภาพบุรุษ ฟรีหนึ่งกระปุกบรรจุยี่สิบห้าแคปซูลมูลค่าหกร้อยห้าสิบบาทฟรีไปเลยนะครับ ก็อุดหนุนกันได้รวมไปถึงนะครับต้องขอขอบคุณอีกหนึ่งสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีใน channel ต้องซุยนะครับอย่าลืมครับดีสตาร์สั่งซื้อได้ที่ call center เพชรอดิศรนะเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หรือทางไลน์ พี เอ เอส หนึ่ง แปด นะครับรวมไปถึงนะครับใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์สะดวกแถมอร่อยอันนี้เลยครับตอบโจทย์กับชีวิตผมมากสำหรับผลิตภัณฑ์จากเกรนเน่นะครับโดยเฉพาะเกรนเน่กราโนล่าบาร์พัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่มห้ากรัมเจ็ดสิบแคลเท่านั้นมีสองรสชาติให้เลือกทานนะครับไม่ว่าจะเป็นรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพจัดเต็มทั้งประโยชน์และ choc chip เต็มๆรส cookie and cream รสนี้บอกเลยหอมอร่อย white choc สุดโดนนะครับในราคาเพียงแค่สิบสองบาทต้องรีบไปหาซื้อกันแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับ นอกจากนี้พิเศษสุดๆ ยังมีของพรีเมียมคอลเลกชันใหม่ เป็นหมอนรองคอพี่กล้อง และแก้วน้องสุดคิ้ว รับฟรีไปเลยนะครับ เพียงซื้อสินค้าเกรเน่ครบ สามร้อย บาท สามารถรวมใบเสร็จ เซเว่น อีเลฟเว่น ออนไลน์ หรือ เซเว่น เดลิเวอรี่ ได้นะครับ มาแลกได้ทางเพจ Facebook เกรเน่ อย่าลืมอุดหนุนกันได้ ขอบคุณทุกการรับชม คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อน สวัสดีครับ